สวัสดีครับพบกับผมใน Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการ พ่นสีที่ปัดน้ำฝนของรถยนต์เรานะครับ ที่มันเก่าแล้ว มันดูไม่สวยนะครับ เราก็มาใช้ พ่นสีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไงโดยวิธีไหนนะครับ ไปเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับที่ปัดน้ำฝนเรานะครับ มันเก่าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเก่าแล้วเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะถอดนะครับ ถอดออกมาทำการพ่นให้มันดูใหม่นะครับ เราจะถอดยังไง เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่ามีวิธีถอดแบบไหนนะครับ ไปนี่นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ นี่เราก็มันมีลูกยางนะครับ ปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดลูกยางตรงนี้ออกมานะครับ แบบนี้นะครับออกมาแล้วเราก็ใช้กุญแจนี่ครับเบอร์16นะครับ เบอร์16นะครับ แล้วก็ขัน เลยนะครับ นี่แบบนี้ ขันนะครับ ขันเสร็จนะครับสองตัวเลยนะครับสองข้าง แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ขันสองข้างเลยนะครับ นี่แบบนี้ออกมามาบ แล้วเราก็ ถอดนะครับ ค่อยโยกถอดนะครับ นี่นะครับเราได้ทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาขัด เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ ขัดให้เรียบเลยนะครับ ตรงนี้ ขัดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาสีนะครับ สีดำนะครับ สีดำพ่นกันนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ มาดูครับครับสีดำนะครับ เราก็ เอามาพ่นเลยนะครับพ่นให้บางๆนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ พ่นให้ทั่วเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ สีมันเกาะให้แห้งก่อนนะครับ เราถึงพ่นซ้ำครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเรา พอจะพ่นครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเราพ่นปล่อยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็พ่นทับแล้วเรียบร้อยครับสองรอบนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ตัวเคลือบเงานะครับ ตัวเคลียร์เคลือบเงานะครับ ตัวนี้เอามาพ่นอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันสวยนะครับ เพื่อไม่ให้มันลอกด้วยนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเคลือบเงาสวยเลยนะครับ ตรงนั้น ครับเราพ่นทำการพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกูดูมันจะสวยงามนะครับเนียนนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งไว้อย่างเดิมนะครับ เห็นมาดูเลยครับ นี่นะครับ เราก็ทำการยกนะครับ แบบนี้ ยกขานะครับ ยกขาขึ้นให้มันเข้าเบ้านะครับ ตรงนี้ นี่เข้าเบ้าเสร็จนะครับ ปล่อยครับอ้อม ต้องดึงนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้น็อตนี่นะครับ ขันครับ ขันเข้าไปนะครับ แล้วกุญแจขันอัดอีกทีนึงนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบไอ้ตัว นี้กันนะครับ ตัวปัดน้ำฝนครับใบปัดน้ำฝนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดเลยครับ นี่ แบบนี้ครับ ก็นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ขันทำการขันประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ก็สวยงามมากเลยครับจะดูเป็นของใหม่เลยนะครับ ตรงนั้น ก็จะดูเป็นของใหม่สวยงามเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่นะครับ กับการ พ่นสีก้านที่ปัดน้ำฝนกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ